สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nada Tarot นะคะ วันนี้จะมาทำแรนดอมนะคะ เรื่องใครคิดถึงคุณแทบขาดใจอยู่ไม่ได้อีกแล้ว ถ้าไม่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ ใครคิดถึงคุณแทบขาดใจอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะ โอเค ขอบคุณมากมายจริงๆค่ะสำหรับการไลค์แชร์ Subscribe กดติดตามกันนะคะ กดปุ่ม Super Thanks และรับชมโฆษณาให้กับช่องของอาจารย์นะ ส่งคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์น่ารักน่ารักมาถึงช่องด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปของอาจารย์เป็นครั้งแรกถ้าหากว่าชอบกัน ก็อย่าลืมกดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะ ตอนนี้ต้องการให้คนกดติดตามนะถึง เจ็ดหมื่น subscribe แล้วนะคะ แล้วก็อาจารย์ยังมีอีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่องดูดวงนี่แหละเหมือนกันเนาะ ก็เป็นช่อง Nada Tarot สองนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูและเข้าไปกดติดตามให้อาจารย์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็กะว่าจะไว้สำหรับสมาชิกแหละ แต่ตอนนี้มันก็มียอดคนฟอลอยู่ประมาณพันกว่าคนนะคะ ก็ก็เดี๋ยวว่าจะเปิดจะเปิดสร้างรายได้แล้วนะคะ ก็ เอ่อถ้าใครที่อยากจะติดตามอาจารย์ทุกช่องทางก็สามารถไป ติดตามช่องนู้นได้ด้วยนะคะ Nada Tarot สองค่ะ อืม โอเค เรามาดูกันค่ะ ใครคิดถึงคุณ แทบขาดใจอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะ มาดูกันค่ะว่าพลังงานเขาคนนี้เขาเป็นใครอะไรอย่างไรนะ Justice อืม อ่าขอเปิดสักห้าใบแล้วกันนะ The Moon อืม โคตรคลั่งรัก โคตรคิดถึงคุณจริงๆค่ะคนนี้นะ แล้วก็ โอ้ my god อืม ไพ่ เด็ก อัศวินหรือเด็ก อ๋อ น่าจะเป็นไพ่ของอัศวินนะคะ อัศวินเหรียญ อืม เดี๋ยวขอเปิดอีกนิดนึงแล้วจะเล่าเป็นช็อตๆไปเลยเนาะ แล้วก็ไพ่ Judgment อืม ถามว่าคนนี้เขาเป็นใครนะ ถ้าเกิดถ้าถามราศีก่อนนะ มีราศีตุลค่ะ แล้วก็มีราศีมีน นะ ราศีตุล ราศีมีน เอ่อ แล้วก็ คนที่เกิดใน ธาตุ ดินนะคะ พฤษภกันมังกร นะ แล้วก็ไพ่ Judgment อืม คนคนนี้ ถามว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงนะ เขาก็น่าจะเป็น คนที่ทำสายอาชีพ เกี่ยวกับ ศาล เกี่ยวกับ การผดุงความเป็นธรรมอ่ะ อืม หรือไม่ก็ เขาอาจจะเป็นบุคคลทั่วไปที่มีกิจการเป็นของตัวเอง เป็นนักลงทุนนะคะ เป็นคนที่ทำธุรกิจการเงินการธนาคาร หรือทำงานการเงินการธนาคารก็ได้ แล้วก็สายศิลปินก็ได้นะคะ นักร้องนักแสดงบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของทุกวงการ ก็ได้นะคะ คนนี้เป็นที่รู้จักนะ แล้วนิสัยของเขาก็ อืม อาจจะเป็นคนที่ได้ดิบได้ดี เพราะการทำคุณงามความดีของตัวเองก็ได้นะ เป็นคนที่เป็นคนดีคนหนึ่งอ่ะ เออ ใช้คำว่าเป็นคนดีคนหนึ่ง เขา เป็นคนที่ขี้ระแวงขี้สงสัยนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความวิตกกังวล อาจจะเป็น บางคนก็อาจจะมีความวิตกกังวลมากถึงขั้นเป็น เป็นไบโพล่าได้นะคะ คือมีความแบบ อารมณ์ดีเป็นพิเศษเฉพาะยามค่ำคืนอ่ะ เออ เป็นคนสองบุคลิกก็ได้ จนดูลึกลับซับซ้อนก็ได้นะคะ คุณอาจจะไม่เข้าใจในตัวของเขาอะว่าเออเขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีความสุนทรีในตัวเองนะ ชอบเสียงเพลง ชอบบรรยากาศครื้นเครง หรือมีผู้คนเยอะแยะมากมาย อาจจะชอบเข้าผับเข้าบาร์ หรือ อยู่ในวงสังคมที่มีผู้คนเข้าหาเยอะแยะมากมายก็ได้ บาง พลังงานนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ใจบุญสุนทานน่ะ รักความ ยุติธรรม รักในคุณงามความดี ชอบช่วยเหลือผู้คน เออ อาจจะมี สังคม อาจจะมีมูลนิธิ เพื่อการให้ความเป็นธรรมกับเพื่อนมนุษย์ด้วยก็ได้นะ อืม เพื่อสร้างความเป็นธรรมในสังคมอ่ะ เพราะมันก็มีไพ่ ไพ่ justice ขึ้นมาเนาะ เป็นพวกทนายความหรืออะไรพวกนี้ก็ได้ แล้วตอนนี้ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาก็คลั่งรักคิดถึงคุณมากๆเลยนะเนี่ย ทั้งในยามหลับ ทั้งในยามตื่น ทั้ง ทั้งในกลางวัน ทั้งในกลางคืนน่ะ คนนี้ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรยังไงอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ เขาก็มีความคิดถึงคุณมากๆเลยอ่ะ เขาเหงา เขาเศร้า เขานอนไม่หลับ และเขาก็อยากที่จะ ให้คุณน่ะรับรักเขาด้วย หรือเขาอยากจะให้คุณน่ะแสดงออกซึ่งความรู้สึก ที่คุณรู้สึกกับเขาให้เขาได้รับรู้ด้วยอะ เออ เพราะว่าเขาต้องการความเป็นธรรม หมายถึงว่าเขารักคุณแค่ไหน คุณก็ควรจะให้ความรักเขามาแค่นั้นน่ะ ทีนี้เขาก็อาจจะอยู่ในมุมที่พอเขาไม่ได้รับความรักหรืออะไร เขาอาจจะมี ความแบบเป็นคนที่ชอบประชดประชันน่ะ หรือมีอีโก้งอีโก้อะไรในตัวของเขาค่อนข้างเยอะอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ คนเนี้ย อืม คิงดาบนี่ไง เขาเป็นคนที่ จิตใจแบบ เด็ดเดี่ยวอะ แล้วก็ดูเป็นคนดุ เป็นคนเคร่งครัด เคร่งขรึม มีระเบียบวินัยกับชีวิตของตัวเองสูงมากๆเลยนะ ค่อนข้างซีเรียสจริงจัง มีความหนักแน่นและชัดเจนในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมากๆนะ ดูดุอ่ะ เออ ดุดันไม่เกรงใจใคร อาจจะเป็นนิยามของเขาก็ได้นะ แล้วก็เนี่ย High Priestess บางทีเขาก็ดูเป็นคนที่อารมณ์สองบุคลิกเหมือนที่บอกมีความลึกลับซับซ้อนในตัวเองด้วยนะ แต่ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ชอบแต่งกายดีนะ ดูดีดูภูมิฐาน ถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่นะ หรือจะดูโมเดิร์นดูทันสมัยได้ กรณีที่ยังเป็นแบบ คนในวัยยังไม่ถึงกลางคนอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเขาเป็นคนที่มองโลกแบบผิดแผกแตกต่างจากคนอื่นน่ะ ค่อนข้างเยอะนะ คนนี้ อาจจะมีความสันโดษ ด้วย ในบางครั้งนะคะ ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวมากมายนักอะไรเงี้ย แล้วก็มีภาวะผู้นำเป็นผู้บริหาร เป็นคนที่มีกิจการเป็นของตัวเอง เป็นคนที่ชอบทำตัวเหมือนพ่ออ่ะ ก็คือชอบปกป้องคุ้มครองดูแลคนอื่น แล้วก็ อืม มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ ไม่ชอบเล่นชอบหัวกับใครชอบวางตัวให้คนเกรงใจก็ได้ อาจจะมีเจ้านาย ลูกน้องหรืออาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้านายคนนะคะ แล้วก็มีลูกน้องบริวารเยอะแยะมากมาย แล้วเขาก็ค่อนข้างจะเฮี้ยบน่าดูกับลูกน้องบริวารอะไรอย่างเงี้ย อืม เขา คิดถึงคุณขนาดไหนคะตอนเนี้ย ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าโอ้โห จะขาดใจตายอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ แปดไม้ อืม อาจจะเพราะคุณไม่แบบ รับรู้รับฟังหรือไม่สนใจใยดีในตัวเขาหรือเปล่าช่วงนี้เลยทำให้เขาแบบ โอ้โห มีความวิตกกังวลเครียดคิดมากอะ่ะ อืม เหมือนเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยเปิดหน้าต่างเพื่อให้แสงลอดเข้ามา แต่ผู้ชายคนนี้ยังนอนต่อไม่สนใจ ก็แสดงว่าตัวเขาอะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการใส่ใจหรือสนใจอะไรจากคุณเลยในช่วงนี้คุณเงียบคุณนิ่งแล้วคุณก็ดู มีทีท่าที่ เฉยเมยเฉยชากับเขาหรือเปล่า นะ เลยทำให้เขารู้สึก อื้อหือ คุณหายไปไหนเนี่ย ตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ เขาอยากจะวิ่งมาหาคุณเลยนะ ถ้าเขาอยู่ไกลกันก็คือเขาอยากรีบมาหา คุณเป็นเหมือนบ้านของเขาอะ คือต้องมีคุณอยู่ในชีวิตเท่านั้น เขาถึงจะมีความสุขได้อะ ตอนนี้เขาอยากจะวิ่งเข้าหาคุณอะ เหมือนเขามีคุณเป็นเป้าหมายอะ แล้วเขาก็กำลังคิดวางแผนกำลังแบบ จะกระทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้ว่าเขาแบบปรารถนาในตัวคุณมากมายแค่ไหน สิบไม้เนี่ย คือเขาพยายามมากๆเลยนะที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตอะ แต่ยิ่งถ้าคุณไม่สนใจเขาอะว่าเขารู้สึกหรือคิดยังไงกับคุณอะ เขาก็คงจะมีความแบบ เหนื่อยหน่ายในหัวใจของเขามากๆเลยนะ สิบเหรียญอะ เขาอยากให้คุณเป็นคนที่แบบมีเหตุและมีผลน่ะ แล้วก็ให้หันมามองเขาบ้างว่าเขาปรารถนาอะไรในตัวของคุณอยู่ณเวลาเนี้ย คือถ้าเขาแบบอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับคุณ คุณก็ต้องหันมาเพื่อรับรู้และยอมรับในตัวของเขาด้วย ไม่ใช่ปล่อยให้เขาคลั่งรักหนักมากคุณอยู่เพียงแค่คนเดียว แต่ตัวของคุณเองไม่หันมามองเขาเลยอะ เนี่ยตอนเนี้ยเขาแบบอยากมาหาคุณมากๆเลยนะ แต่เหมือนมันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เขายังมาไม่ได้ แล้วเขาก็อาจจะยังไม่พร้อมอะไรในบางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นเดียวกันนะ คือถ้าทำได้หรือไม่ติดพันธะภาระอะไรใดๆเนี่ย เขาจะรีบมาหาคุณน่ะ เขาก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบในเรื่องหน้าที่การงานด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ตอนนี้เขาเซ็งมากๆเลยนะ ที่เขาแบบต้องอยู่โยงอยู่ในบ้านคนเดียว มันเหงา มันโดดเดี่ยว เมื่อไม่มีคุณน่ะ เหมือนเขาไม่เอาอะไรเลยอะ ช่วงเนี้ย เวลาที่เขากลับจากทำงานแล้ว เขาอาจจะซีเรียสจริงจังกับการงานมากๆนะ แต่พอกลับมาบ้านแล้วมันไม่มีใครไม่มีคุณแล้วต้องอยู่คนเดียวหรืออะไรเงี้ย เขารู้สึกเซ็งอะ เออ เซ็งท่ามกลางของความเหน็ดเหนื่อย อืม เนี่ยคือเขาอะแบบ รู้สึกแย่ตรงที่ เขาเหนื่อยแล้วอะ เขากลับมาบ้านแทนจะมีจะมีแทนที่จะมีคนมาอกเอาอกเอาใจดูแล หรือให้ความสนใจอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณกลับเมินมองหรือคุณไม่ ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ หรือเขาก็คิดว่า เอ๊ะ หรือว่าคุณจะมีใครหลายคนในความสัมพันธ์นี้ด้วยหรือกับหรือเปล่า ถึงไม่ได้กระเตื้องหรือไม่ได้สนใจอะไรเขาเลยอ่ะ เขาอยากเรียกร้องสนใจให้คุณเข้าหา อยากให้คุณทักทาย อยากให้คุณแบบ เอ่ยปากเจรจาพูดคุยอะไรกับเขาบ้างอะหกเหรียญอะเหมือนคุณไม่ใจดีกับเขาเลยอะคุณไม่ให้โอกาสคุณไม่บอกให้รู้ความรู้สึก หรือคุณเอาแต่พูดคุยเดิมๆแบบแค่ยิ้มแค่ทักทายเฉยๆแต่ไม่ได้พูดคุยลงลึกในรายละเอียดอะทั้งๆที่เขาอะอยากจะให้แบบคุณลงลึกในรายละเอียดอะไม่ใช่ปล่อยให้เขาโหยหาต่างคนต่างก็รู้ว่าแบบเออคุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกัน อาจจะอยู่คนละทิศคนละทางอะ ซึ่งเขาอยากให้คุณรู้ว่าความสุขของเขาก็คือคุณน่ะถ้าคุณไม่โหยหาไม่อาลัยอาวรณ์หรือไม่ใส่ใจในตัวเขาแล้วเขาจะอยู่ได้ยังไงนะตอนนี้เขาแบบโอ้โหคิดถึงคุณมากๆเขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารดูสิเนี่ยคุณไม่ค่อยสนใจเขาจริงๆนะเขามายืนมองหน้าคุณขนาดเนี้ยหรือเขาแบบเออใส่ใจคุณมากๆแต่คุณก็ดูเหมือนแบบ ยืนทำมาหากินทำงานของคุณเฉยอะหรือคุณอาจจะดูแบบไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับเขาอะ ว่าเออเขาจะคิดถึงเขาจะเหงาเขาจะเคว้งคว้างเขาต้องการการเอาใจที่รักคะที่รักขาอะไรเงี้ยคุณก็ไม่มีให้เขาอะเหมือนคุณแบบ แห้งแล้งในน้ำใจไมตรีให้เขามากๆอะ เขารู้สึกว่านี่เขากำลังมองหาอะไรอยู่นะเขาต้องการคนที่จะแบบมา อยู่ด้วยกันในเวลาที่เขาเงียบเขาเหงาเขาสันโดษหรือในบั้นปลายชีวิตอะ แต่ทำไม เขามองคุณไม่ออกอะหรือทำไมคุณถึงมองไม่เห็นความรู้สึกของเขาอะ ทั้งทั้งที่ตัวเขาเองอาจจะอยากให้คุณรู้ความในใจของเขาหรืออยากจะเปิดเผยอยากจะบอกคุณที่สุดแล้วอะว่าเออเนี่ย ตอนเนี้ยคิดหรือรู้สึกอย่างนี้กับคุณอยู่อะแต่ดูคุณเหมือนกับ เห็นแต่ทำเป็นเฉยเมยอะ หรือคุณเมินเขามากๆอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าคุณเมินอะ อืมเขาอยากให้คุณใส่ใจเขามากๆคนที่แบบ คิดถึงคุณแทบขาดใจน่ะ เขาแบบเป็นยังไงอีกตอนนี้ คือในความรู้สึกเขาอะ เขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าเขาเห็นคุณเป็นคนที่จะมาเป็นภรรยาหรือมาเป็นสามีในอนาคตเลยนะ เขามองว่าคุณสวยคุณดูดีอะเออคุณแบบมีใจดีมีจิตที่เมตตากรุณาอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมอะ คุณถึงไม่แสดงออกซึ่งความรักของคุณให้เขาได้รู้เหมือนที่เขาแบบแสดงออกให้คุณเห็นน่ะ เขามีความรู้สึกว่า คุณไม่เคยบอกหรือไม่เคยตั้งใจที่จะรักเขาอะ อืม คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบลับหลังอะ ถึงแม้คุณจะรักเขามากมาย แต่คุณไม่แสดงออกให้เขาได้เห็นหรือเปล่าว่าคุณรักอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เขานอยเวลานี้น้อยใจ เหงาคิดถึงแล้วรู้สึกแบบแย่มาก นอนไม่หลับ กระส่ายกระสับสับสนในใจตัวเอง รู้สึกแย่ๆ รู้สึกแบบเหมือนคนที่แบบทะเลาะกันอยู่อะ แล้วมันไม่ได้เคลียร์ เนี่ยตอนเนี้ยเขาอยากให้คุณน่ะเข้าหาเขาหน่อยเนาะ อยากให้คุณมาหา อยากให้คุณทักทาย ถ้าอยู่ไกลกันไม่ได้เจอกัน ก็อยากให้ทักทายผ่านแบบสื่อโซเชียลหรืออะไรที่สามารถติดต่อกันกับคุณได้อะ จริงๆอะ ถ้าคุณแบบเออเอาดอกไม้มาให้เขาสักช่อหนึ่งหรือทักทายเขาไปสักนิดนึงอะเขาก็ยิ้มได้แล้วล่ะ เนี่ยตอนนี้เขารู้สึกว่าทั้งคุณและเขาอะ ต่างคนต่างก็อยู่ในโมเมนต์ที่ไม่ยอมเปิดเผยความในใจให้กันน่ะ หรือตัวเขาเองอะเปิดเผยความรู้สึกของเขาแล้วนะ แต่คุณเองอะทำไมถึงยังไม่เปิดเผยความรู้สึก ของคุณให้เขาได้รู้อะ อืม เหมือนเขาโอเคแล้ว แต่เราแบบทำไมเรายังไม่โอเคกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เขาอยากที่จะเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ อยากจะไปด้วยกัน อยากจะมีโมเมนต์หรือเวลาดีๆ ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันกับคุณน่ะ แต่เขาก็รอแล้วรอหายอะ เขาก็รอคุณรอแล้วรออีก เออ เมื่อไหร่แบบมันจะมี สีสันมีความสดใสในความสัมพันธ์นี้สักทีอะ เขารอจนแบบเครียดและรอจนเงียบเหงาวังเวงในจิตใจอะ เขาก็อยากที่จะแบบให้คุณทำดีกับเขาอะเนาะ อยากจะให้คุณมีน้ำใสใจจริงและอยากรับรู้ได้ว่าความรักครั้งนี้มันปลอดภัยอะ ไม่ใช่ว่าคุณแบบ กับเขาเป็นแฟนกัน แต่ ทำตัวเหมือนเพื่อนอะ แล้วก็เฉยเมยเฉยชาดูนิ่งนิ่งสงบเกินไปอะเขายังอยากจะรู้ว่าเออรักครั้งนี้มันปลอดภัยไหมเนี่ย การที่เขารักคุณอยู่อะ มันจะทำให้เขารู้สึกปลอดภัยได้มากมายแค่ไหนอะ คือตัวเขาเองอะตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าอยู่ไกลกันอะเขาอยากจะใช้ราชรถอะ ไปเกยคุณมาไปเอาคุณขึ้นรถแล้วพาคุณหนีไปอยู่กับเขาเลยแหละตอนเนี้ย ถ้าเขาสามารถรีบเร่งที่จะทำได้คือเขาอยากพาคุณมาอยู่ด้วยอะ เออเขาไม่อยากให้อยู่ห่างไกลกันหรืออะไรอีกต่อไปแล้วอะ เนี่ยตอนเนี้ยจริงๆเขาอยากจะบอกคุณมากๆเลยนะว่าเขามี power เพียงพอนะที่จะรับเลี้ยงที่จะดูแลหรือที่จะแบบ ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณน่ะ คุณอาจจะยังไม่เชื่อใจเขาว่าเขาแบบรู้สึกกับคุณมากมายแค่ไหน แต่เขาอยากให้รู้มากๆเลยว่าเขาสามารถปกป้องคุ้มครองดูแล support เยียวยาหรือเปย์คุณน่ะ คือเขาทำได้ทุกอย่างแหละ เนี่ยขอเพียงแค่แบบคุณเอาใจเขาสักนิดนึงที่รักคะที่รักขาเป็นยังไงบ้างคะ คุณหิวไหม คุณเบื่อไหม เหงาหรือเปล่า วันนี้เป็นไงบ้าง ไปไหนมามั่ง ทำอะไรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย คือเขาอยากให้คุณใส่ใจอ่ะ เขาจะได้รู้สึกแบบภูมิใจ ที่รู้สึกว่าเออแบบคุณแบบใส่ใจที่มีเขาเป็นแฟนอะไรเงี้ย เขาอยากให้มีโมเมนต์ที่คุณแบบ มาจัดแจงแต่งองค์ทรงเครื่องให้เขาหรือมาดูแลตัวเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้รู้สึกว่าเออคุณรักเขานะ เขาจะได้มีกำลังใจในการที่จะทำอะไรให้คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้ในมุมเขาก็คือโลกทั้งใบของเขาอะมันมีแค่คุณน่ะ ในเช้าวันหนึ่งหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่เขาคิดถึงนั่นก็คือคุณน่ะ ไม่ว่าคุณจะมีอะไรยังไงสักเท่าไหร่ในชีวิตอะ เขาก็อยากที่จะได้รับรู้ความรู้สึกของคุณ เขาพร้อมที่จะแบกรับความรู้สึกทั้งหมดของคุณน่ะมาไว้บนไหล่บนบ่าของเขาเลยนะ คือต่อให้คุณจะมีรายได้มีค่าใช้จ่ายหรืออะไรเท่าไหร่ ถ้าคุณขาดเหลือคนคนนี้ก็พร้อมที่จะแบกภาระนั้นนะ เนี่ยเขาอยากมาหาคุณน่ะ แล้วให้คุณทำให้เขามีความสุขอะ คืออยากมีโมเมนต์ที่แบบ ได้ติดต่อพูดคุยกับคุณเมื่อไหร่ก็คือแบบมีความสุขกลับไปทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าแบบไม่พูดไม่จาไม่เอ่ย ปากบอกอะไรเลยเนี่ย ได้แต่ใส่หน้ากากเข้าหากันไม่ได้พูดคุยความรู้สึกที่แท้จริงต่อกันน่ะ มันก็รู้สึกว่าเออ นี่มันใช่ความรักหรือเปล่า มันใช่คนรักหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเขาคิดถึงคุณมากๆนะ แล้วเขาก็ไม่เป็นกินอันนอนน่ะ มันมันแบบในใจมันไม่ได้มีความแบบสดชื่นแจ่มใสอ่ะ เขาอะไม่อยากที่จะไปแบบหาเศษหาเลยจากใครอ่ะ เนี่ยคนนี้เหมือนไปเที่ยวนางโลมไปเที่ยวหอนางโลมเออใช้คำโบราณหน่อยนะ เขาไม่อยากที่จะไปเที่ยวไปหาเศษหาเลยไปหากินหรือไปแบบ ให้คนอื่นเอาอกเอาใจอ่ะ เขาอยากมีแค่คุณน่ะเออคุณอย่าทำให้เขาต้องแบบออกไปหาหรือมองหาใครคนอื่นเลยอ่ะ คือตัวเขาเองอ่ะงอนหรือโกรธมากๆเลยนะถ้าคุณทำแบบเนี้ย เขาใจร้อนมากๆเลยอ่ะที่จะแบบได้มาหาคุณหรือ มาเจอคุณน่ะ อืม ถ้าอย่าให้เขารู้นะว่าคุณน่ะแอบไปมีคนอื่นน่ะ ถ้าเขารู้อ่ะเขาไม่ยอมเด็ดขาด เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปอ่ะ การที่คุณไม่สนใจเขาอ่ะ บางครั้งเขาก็คิดนะ เอ๊ะ หรือคุณมีใครอีกคนนึง ถ้าคุณมีใครอีกคนนึง เขาจะไม่ยอมนะ เขาจะหยุมหัวไอ้คนนั้นน่ะ แล้วให้มันออกจากชีวิตของคุณไปอ่ะ เนี่ย ตอนเนี้ยเขาอยากให้คุณแสดงออก แสดงความรักที่รักคะที่รักขากับเขาบ้างอ่ะ เขาคงจะสบายใจกว่านี้ เนี่ยเหมือนคุณอะทำให้เขารู้สึกเป็นตัวตลกอะ เออ ที่แบบเขารักคุณ เขาแสดงออกให้คุณ คุณก็เห็น คุณก็รับรู้อยู่อะ แต่ดูดูทำไมคุณถึงแบบดูแบบนิ่งเงียบสงบไม่หือไม่อือไม่อะไรทั้งนั้น เอาเวลาไปทำอะไรอยู่ เขาถามอย่างนี้นะ คุณเอาเวลาไปทำอะไร คุณไปโฟกัสสิ่งใดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เขามองว่า เอ๊ะ หรือว่าคุณน่ะยังอยากที่จะเป็นโสด ยังไม่โฟกัสเขาเหรอ เออ ไม่คิดเหรอว่าเขาจะน้อยอกน้อยใจบ้าง ดูคุณยังร่าเริงสดใส แล้วก็ทำเหมือนกับว่า ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาเลยอะ เออ ไม่หือไม่อือ แล้วก็ทำเป็นไม่สนไม่แคร์เขาด้วยอะ เขาก็สงสัยอะว่า เออ คุณยังอยากที่จะอยู่เป็นโสดเหรอ ทั้งๆที่เขายังอยากจะเข้าคู่อยากแต่งงานกับคุณใจแทบขาดร้อนๆอยู่แล้วเนี่ย ในเวลานี้เขาอยากพบเจอกับคุณมากๆนะคะ อยากจะมาดื่มมาดริงก์มาชนแก้ว อยากจะแบบ มาแบบ ใช้ชีวิตร่วมกันให้มีความสุขอะ เออ เขาอยากมีโมเมนต์แห่งความสุขที่จะได้พบได้พูดได้คุยกับคุณน่ะ เนี่ยเขาอยากแต่งงานกับคุณมากๆเวลาเนี้ย ถึงแม้ว่าจะแต่งกันไปแล้วต่างคนต่างยุ่งใช้ชีวิตกันอยู่ในคนละมุม ก็ยังดีกว่า ก็คือยังได้อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ถึงแม้จะใช้ชีวิตคนละมุมอะไรเงี้ย อืม เขาอยากได้แต่งงานกับคุณแล้วมากๆจริงๆนะคะ จะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์ หรือจะชอบดนตรีจะเล่นกีฬาหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ ต่างคนต่างมีอิสระให้กันและกันอยู่ในพื้นที่บ้านหลังเดียวกันอย่างนี้เขาก็โอเคนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขารู้สึกเป็นทุกข์ใจหนักมากนะคะ เหมือนที่ชื่อ topic ของเราเลย เขาเป็นทุกข์ใจมากๆ เขารู้สึกอยู่ไม่ได้อะ เนี่ยเขาอยากจะขอโอกาสคุณนะให้คุณได้ใส่ใจสนใจดูแล take care เขาหน่อยเนี่ย อย่าให้เขาแบบมัวแต่ส่องคุณแล้วก็เห็นว่าคุณแบบมีคนโน้นคนนี้คนนั้นมาจีบ โอ้ คุณช่างเป็นคนที่แบบว่าดูเฉิดฉายเหลือเกิน ใครๆก็สนใจใส่ใจคุณน่ะ ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าเขาอะ แบบโฟกัสที่คุณแล้วอะ ทำไมคุณดูไม่ใยดีอะไรกับเขาเลยอะ เมื่อไหร่จะหันมามองเขาสักทีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ สรุปกันนะ จาก Oracle ดีกว่า จะใช้ Whisper of Love นะ มาดูกันค่ะว่า คนที่อยู่ในใจเขา แบบ คิดถึงคุณมากมายตอนเนี้ย อืม ไพ่จะแนะนำอะไรดีให้คุณหรือเขานะ ในความสัมพันธ์นี้นะ Honesty is essential นะคะ ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญ Speak with love and truth นะคะ เขาบอกว่าให้ให้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองอะ เพราะฉะนั้นคุณควรจะพูดจาบอกรัก กันอย่างตรงไปตรงมา เนี่ยไม่ใช่ว่าใส่หน้ากากนะคะ เอาจริงระหว่างคุณและเขามันควรจะเปิดเผยความในใจบอกรักกันไปได้แล้วแหละ นะ ถ้าสิ่งที่ที่คุณรู้สึกกันอยู่มันคือความสัตย์จริงอะ เออ ความสัตย์จริงมันคือสิ่งสำคัญจริงๆนะ เขาบอก ก็ลองเปิดเผยไปเลยว่า เออ ฉันรักคุณอย่างจริงจังนะ และฉันก็ซื่อสัตย์กับคุณด้วยอะไรเงี้ย มันไม่เสียหลายหรอกค่ะ เนี่ย แล้วไพ่ก็บอกว่า receive with love and appreciation นะคะ เขาก็บอกว่าให้รับด้วยความรักและขอบคุณเนี่ย อืม คือถ้าเขารักคุณ คุณก็ควรจะรับรักเขานะ แล้วก็เอ่ยปากขอบคุณเขาไปอะ เออ ไม่ใช่ปล่อยให้แบบ เขางงว่า อ้าว ทั้งๆที่เขารักแล้วทำไมคุณไม่รับรัก แล้วทำไมคุณไม่แบบแสดงออกให้เห็นบ้างว่าคุณซาบซึ้งใจกับความรักของเขาอะ เนี่ย แล้วไพ่ก็บอกว่าโฟกัสไปที่ความรักนะคะ Focus on love look for the good in everyone นะคะ โฟกัสที่ความรักจากใครคนนั้นนะคะ เนี่ย คือเขามีความรักให้คุณน่ะ ให้คุณมองเห็นและให้คุณใส่ใจในความรู้สึกที่เขามีให้คุณหน่อย เหมือนที่อาจารย์อ่านไพ่ทาโร่มาเลยนะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ physical touch นะ การสัมผัสทางกายนะ ก็จริงค่ะ เหมือนอย่างที่บอกอ่ะ โอ้โห คุณควรจะแสดงออกแล้วก็ take action ในความรู้สึกรักที่มีต่อเขาให้มากๆหน่อยนะ ณ เวลาเนี้ยเขาจะได้รู้สึกอบอุ่นใจ แล้วเขาจะได้รู้ว่า โอ้โห คุณนั้นรักเขามากมายแค่ไหนนะคะ เขาจะได้ไม่คลั่งรักคุณแทบเป็นแทบตายจนแบบทำอะไรไม่ได้ไปไม่เป็นกับชีวิตอะ ณ เวลานี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้อาจารย์คงต้องลาไปก่อนนะ ก็อวยพรให้คุณแบบกลับไปแบบพูดคุยกัน แล้วก็แบบใส่ใจกันให้มากกว่าเดิมนะ ความสัมพันธ์ความรักมันจะได้ราบรื่นนะ เออ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะ สามารถติดต่ออาจารย์มาได้รายละเอียดการติดต่อสื่อสารอยู่ใต้คลิปนี้แล้ว แอดไลน์ ไอ ดี Nada Tarot มานะคะ แล้วหวังว่าคงจะได้เจอกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย